สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะต้องดึงขึ้น สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เพลงมันเกินไปปะ เพลงมันเกินอ่ะ โอเคสวัสดีพี่ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ เอา วันนี้มาตีป้อม16 ดาวแล้วล่าสุดวันนี้ไม่ขออะไรมาขอ20พอ ไม่โลภมากไม่โลภมากเดี๋ยวลาภหาย ตีป้อมกันครับตีป้อมกันครับ สวัสดีพี่จิตติชัยสวัสดีคนนอกเมืองสวัสดีค่ะสวัสดีพี่โมโนสวัสดีค่ะไอต้าสวัสดีพี่ชวีสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ปองสตอรี่สวัสดีค่ะ ตีป้อมตีป้อม วันนี้ขอ20วันนี้ขอ20ไม่ขอเยอะนิดเดียว สวัสดีจ้าน้องคนสวยสวัสดีพี่อ้อยสวัสดีครับมาเข้ามาเลยใครจะเล่นวันนี้ว่าง4 3 2 7 9 1 8 3 2 7 9 1 8ทำไมในนี้มัน-3ตลอดเลย มาดูพุงกันครับ ช่วงนี้กินเยอะไงช่วงนี้กินเยอะธรรมดา สวัสดีพี่ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อาลีสวัสดีค่ะ327918ถ้าเป็นแนวนี้มันเห็นชัดไหม เห็นเกมชัดมันเห็นเลขห้องปะเห็น สวัสดีพี่กายสวัสดีพี่แพตตี้สวัสดีค่ะพี่เท่สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ณัฐพงศ์สวัสดีไม่ว่างล้างจานอยู่สวัสดีพี่โฟกัสสวัสดีค่ะ มาได้เลยว่างสี่ที่ ต้องเปิดตื้อๆเดี๋ยว หลับ เจยูอิงสวัสดีครับ327918จ้า แวะมาแป๊บหนึ่งนะพี่ไฟนอลเล่นเปล่า ใครไม่ทันตาหน้าได้นะ เราจะไป20ดาวกันวันนี้พร้อมละ พี่พักเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีพี่แบทแมนสวัสดีค่ะ อุ้ยทำไมหาตี้นาน ได้ยินเสียงเพลงไหม เดี๋ยวนะเสียงเกมหนูไปไหนวะ อ๋อมันอยู่หน้านี้อยู่ไง โอเค อ่ะมาละ เสียงเกมมาละโอเคมาดูคนเก็บดาว